500 ปี และแต่ตอน4022ไม่รู้เนี่ย
ไหนครับ อายุ
อายุของหลวงปู่สวงใช่ไหมครับ
เนี่ ยเป็นลายมือท่าน
หลวงปู่สวงเท่าไหร่ครับ
เนี่ยดูในภาพดูในภาพ
อายุหลวงปู่สวง
อันนี้เป็น ของสวนพุทธธรรมสมเด็จทวดโตรังสี
500 ปี
ครับ
ครับมีที่นี้ที่เดียว
ครับ
ต้นฉบับอยู่ที่นี่
ครับ
แล้วลายมือที่เขียนในนี้เป็นลายมือของหลวงปู่
เป็นลายมือหลวงปู่สวง
อ๋อเป็นลายมือของปู่สวงดั้งเดิมเลย
อันนี้เป็นใบตึเจียเมียนบานเป็นลายมือหลวงตามหาเขตส่วนตรงนี้เป็นลายมือหลวงปู่สวงเนี่ย
อ๋อ
ครับอ๋อ
นี่เป็นลายมือท่านนะครับไม่เคยมีเปิดเผยมาก่อนอันนี้เป็นลายมือจริงนะครับ
ครับอ๋อสาธุ
ลายมือจริงหลวงปู่สวง
สาธุสาธุ
อายุของท่านเท่าไหร่นะ
ดูเอา
500 กว่า
500 กว่า
ไหนตรงไหนนี่เหรอ
ครับ
500อ๋อ
มี500 502
อ๋อนะครับ
อายุเนี่ยที่เขียนไว้ไง
ใครได้ภาพไปนี้เป็นสิริมงคล
ผมคอยกันหนึ่งกูคอยให้หลาน
เอาไว้ไหน
ครับ
อ่า
ค้าขาย
จัดนี่เลยไหม ค้าขาย
นะขาย
อ๋อค้าขายครับ
ขอใครได้ไปก็ขาขายรุ่งเรือง
สา
ค้าขายเออ
ขออันหนึ่งให้ประธานได้เหมือนกันน่ะ
ขออันหนึ่ง
เอา
สาธุสาธุ
โอ้งานเข้าเลยนี่
เอา
ประธานใหญ่
สา
ที่เราไปเยอะเสีย
มันบ่ได้กันสาธุ FC สิบ่เอาเนาะบ่บัดทีนี้
ประธานเนี่ยปลื้มเนี่ย
สี่
<laughs>
หลาย
นะครับโอ้สาธุสาธุมีอยู่แค่นี้เด้ออย่ามาขอกับแอดมินเด้อแอดมินได้ไม่แค่นี้จริง
สี่ มีอยู่แค่นี้เด้อนี่บ่มีหลายเด้อ นี่
ได้
ครับ
ของจริงของจริง
ๆนะครับผมนะครับสาธุบุญสาธุรวย
ของจริงของแท้
ไม่
นะครับท่านผู้ชมนะครับ
เคยมีใครได้
ไม่มีใครได้
นี่นะครับ
เปิดเผยที่นี่ที่แรก
ครับ
สาธุสาธุผม
ที่เดียวแห่งแรก
บุญวาสนาแล้ว
แต่ภาพหลายๆภาพก็มีอยู่แต่ภาพแบบนี้ไม่มี
ไม่มี
ครับแต่ภาพปู่สวงก็มีหลายหลายภาพโบราณอยู่แต่ภาพโบราณชุดนี้มีที่นี่
ไปหาไม่ได้เลย
ไม่มี
ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียว
มีที่เดียว
ต้นฉบับก็อยู่กับหลวงตา
ในหลวงกับพระราชินียังเป็นวัยหนุ่มๆอยู่นั่นเนาะ
ใช่
ยังภาพยังออก จืดๆจางๆเลยเนาะ
หลวงตาพอจะเดาได้ไหมครับว่าหลวงปู่ท่านอยู่ตรงไหนตอนนี้ในรูปนะครับพอจะเดาได้ไหม
นั่งอยู่ตรงไหน
นั่งตรงไหนตอน
ขอให้นั่งในใจของพวกเราทุกคน
โอ้สาธุสาธุครับผม
ในรูปในนี้น่ะ
หลวงปู่สวงนั่งอยู่ในใจของพวกเราทุกคน และขอให้ลูกหลาน อยู่ดีมีสุขมั่งมีสีสุขบายตื้อเกียเมียนบานกรุบกรุบเนียพอง
สาธุสาธุครับผมนะครับสาธุนะครับผมนี่คือเป็นอย่างที่หลวงตามหาเขตท่านบอกว่ารูปนี้นะครับผมรูปนี้มีที่นี่ที่เดียวนะครับหมายถึงว่ารูปแผ่นนี้นะครับผมนะครับต้นฉบับนะครับอยู่กับหลวงตามหาเขตนะครับพอดีหลวงตามหาเขตท่านก็ได้ทำสำเนาเนาะทำถ่ายรูปออกมานะครับเพื่อที่จะแจกญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับผมแล้วก็ลายมือที่ท่านผู้ชมเห็นที่เป็นลายมือเขียนนี่ครับคือลายมือของปู่เองนะครับนี่คือลายมือของปู่เองเลยเด้อนะครับเป็นลายมือปู่เองแท้ๆนะครับส่วนลายมือตัวหนังสือดำๆของหลวงตามหาเฉดนะครับท่านเป็นคนเขียนนะครับสวนพุทธธรรมนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับเนาะนะครับสำหรับ
สาธุสา ธุสาธุ
FC นะครับผมนะครับนี่คือสาธุบุญสาธุรวยนะครับผมนะครับท่านใดเห็นภาพนี้ท่านใดเห็นคลิปนี้ท่านใดให้แชร์ท่านนั้นคือคนที่รวยที่สุดนะครับผมสาธุสาธุ